นี่เป็นครั้งแรกที่แอปเป๋าตังเปิดให้ลงทุนหุ้นกู้ดิจิทัลในตัวของแอปพลิเคชันได้ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเพราะนี่เป็นครั้งแรกในเอเชีย และก็ยังเป็นการกลับมาเสนอขายหุ้นกู้ครั้งแรกในรอบ สิบ ปีของปตท.สผ.ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านพลังงานที่ดำเนินธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมอีกด้วย ซึ่งเขาบอกว่าผลตอบแทนเฉลี่ยของหุ้นกู้ดิจิทัล ปตท.สผ.ตัวนี้จะอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคลิปนี้เลยจะพาไปดูรายละเอียดของหุ้นกู้ตัวนี้ รวมถึงวิธีในการลงทะเบียน และก็ทุกเรื่องที่ต้องรู้ เรื่องราวจะเป็นยังไงผมบอยธงชัย อธิบายให้ฟัง คือต้องเริ่มต้นแบบนี้ก่อนว่าหุ้นกู้ดิจิตอล ปตท.สผ.ที่กำลังจะเปิดขายในแอปเป๋าตังเนี่ยมาจากความร่วมมือของปตท.สผ.กับธนาคารกรุงไทย โดยเขาได้ทำในสิ่งที่เรียกว่าเป็นการปฏิวัติการลงทุน เพราะนี่คือการขายหุ้นกู้ดิจิตอลบนช่องทางออนไลน์แบบเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกในเอเชีย ซึ่งโดยหลักการแล้วเนี่ยก็ทำผ่าน Wallet ในแอปพลิเคชันนั่นแหละ จะซื้อจะขายก็ง่ายแล้วก็สะดวก เพราะว่าสามารถทำได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแอปเป๋าตัง และจริงๆเนี่ยก็เหมาะกับหลายๆคนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับการลงทุน รวมถึงนักลงทุนรายย่อย เพราะว่าเงินลงทุนตัวนี้สามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน บาท คือพูดง่ายๆ มีเงิน หนึ่งพัน บาทก็สามารถลงทุนซื้อหุ้นกู้ดิจิตอลตัวนี้ได้ และเมื่อไปเปิดดูรายละเอียดก็พบว่าเขาจะทำการจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือน ส่วนเรื่องของความน่าเชื่อถือนี่คือไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าอันดับความน่าเชื่อถือได้รับการจัดจาก Tris Rating อยู่ที่ระดับ Triple A ทีนี้ไปเจาะลึกในรายละเอียดกันหน่อย หุ้นกู้ตัวนี้เนี่ยจัดจำหน่ายโดยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ส่วนคนที่เสนอขายหุ้นกู้ดิจิทัลตัวนี้ก็คือบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือว่าปตท.สผ.ที่เรารู้จักกันดี ส่วนในตัวประเภทหุ้นกู้เนี่ยในทางเทคนิคเขาเรียกว่าเป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ ไม่มีประกัน และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ส่วนตัวอายุหุ้นกู้ก็อยู่ที่ ห้า ปี โดยการลงทุนสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน บาท ไปจนถึงระดับสูงสุดคือ สิบ ล้านบาท ซึ่งจะทวีคูณครั้งละ หนึ่งพัน บาท ส่วนในเรื่องของอัตราค่าตอบแทนหรือว่าดอกเบี้ย ก็จะเป็นแบบขั้นบันได คือปีแรกถึงปีที่สองจะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนปีที่สามและปีที่สี่จะอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนปีที่ห้าจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเอง ส่วนวิธีการลงทะเบียนก่อนที่จะไปซื้อหุ้นกู้ดิจิตอลตัวนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องเริ่มต้นจากการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาก่อน ซึ่งเขาก็มีให้โหลดทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android ซึ่งพอหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราเข้าไปทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปทำการสมัคร Wallet เพื่อซื้อขายหุ้นกู้บนแอปเป๋าตัง ซึ่งในรายละเอียดก็จะมีการกรอกข้อมูลยืนยันตัวตน และเมื่อเราทำทุกขั้นตอนเสร็จหมดแล้ว เราก็จะสามารถซื้อขายหุ้นกู้ได้อย่างสะดวกสบาย ลงทุนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วในตัวแอปก็จะมีพอร์ตของเราให้ดู แล้วก็สามารถเช็คได้ทั้งหมดเลย ส่วนในเรื่องของการจัดสรรหุ้นกู้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ก็จะเป็นการจัดสรรแบบ first come first serve หรือว่าลงก่อนมีสิทธิ์ก่อน ดังนั้นใครที่สนใจก็รีบไปลงทะเบียน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้เพื่อเตรียมความพร้อมได้แล้วตั้งแต่วันนี้ และนี่ก็คือทุกเรื่องที่เราควรรู้ก่อนที่จะไปลงทุนซื้อหุ้นกู้ดิจิตอลปตทสผผ่านทางแอปเป๋าตังของธนาคารกรุงไทย แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญแล้วก็อันนี้ต้องจดเอาไว้เลย ก็คือการที่เขาคาดว่าจะเปิดเสนอขายหุ้นกู้ในระหว่างวันที่ สอง พฤศจิกายน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน ก็หวังว่าบริการลงทุนตัวนี้จะทำให้คนไทยในทุกภาคส่วนได้เข้าถึงการลงทุนที่ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น และก็มีโอกาสได้ลงทุนกับบริษัทพลังงานของคนไทย